สวัสดีครับ รายการ Inside Futsal ครับ มากันกี่ทีก็มีของแจกทุกครั้ง ณ ตอนนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าสุภวุฒิเถื่อนกลาง คือซุปเปอร์สตาร์หมายเลขหนึ่งของเมืองไทยครับ
สุภวุฒิเถื่อนกลางจากทสอาแบกครับ
สวัสดีครับ ผมก็ขอขอบคุณทีมงานและสตาฟ
แล้วปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าท่านผู้ชมนั้นก็อยากจะได้เสื้อของสุภวุฒิเถื่อนกลางอย่างแน่นอน ของรางวัลประจำสัปดาห์นี้ครับก็เป็นชุดแข่งของทีมทอสอาแบกหมายเลขเก้าซึ่งเป็นชุดของสุภวุฒิเถื่อนกลางนั่นเองครับมีลายเซ็นทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของรายการ Inside Futsal เท่านั้น อย่าลืมนะครับวันพฤหัสบดีนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีใครที่อยากเป็นเจ้าของชุดแข่งของสุภวุฒิเถื่อนกลางมาพบกันในรายการนะครับ
ผมขอมอบเสื้อตัวนี้ให้ในรายการ Inside Futsal อย่าลืมมาร่วมสนุกในรายการนี้ครับ